สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาอันนี้มาให้เบิ่งค่ะ ของที่เราไปซื้อมานะคะ เพราะว่ามีคนถามว่าซื้อข้าวหรือว่าซื้อของเอเชียเนี่ยอยู่ไส เราไปซื้ออยู่ บุคาเรสต์มานะคะ เพราะว่าเราเข้าไปในเมืองเนาะ อันนี้ปลากระป๋องค่ะทั่วๆไปเนาะ อันเนี้ยมีผงชูรสค่ะ ผงชูรส สี่ร้อยห้าสิบสี่ กรัมนะคะ เนี่ยของอายิโนโมโตะนะคะ อันนี้อยู่ที่สิบสี่เลอะค่ะ สิบสี่เลกับคูณแปดบาทเข้าไปนะคะ ประมาณแปดบาทนี่แหละค่ะ แปดบาทเข้าไป แล้วก็เข้าไปซื้ออันนี้ค่ะ ได้อันนี้มานำ เอ่อ หน่อไม้ดอง เออ หน่อไม้ดอง ถุงละแปดเลนะคะ ถุงละแปดเล ได้มาสองถุงนะคะ เพราะว่า อยู่ในเมืองมันจะมีของเยอะอยู่ค่ะ แต่ว่าของเฮานี่เฮาอยู่ใน อยู่ อยู่ต่างจังหวัด มันก็เลยบ่ค่อยมีของเอเชียนะคะ มีก็อาจจะมีประปรายบางในห้างแบบห้างข้าวฟ่านจั่งซี้นะคะ อันเนี้ย เป็น เส้นขนมจีนแห้งนะคะ บ่รู้ว่าของ ของจีนหรือของเวียดนามนะคะ บ่ บ่แน่ใจ แต่ว่า อยู่ประมาณ อันนี้ถ้าจำบ่ผิดนะประมาณแปดเลห้าสิบอะค่ะ แปดเลห้าสิบเนาะ ได้มาสองแพ็คค่ะ คนละยี่ห้อกันนะคะ อัน อันนี้ อันนี้ประมาณ อันนี้แปประมาณแปดเลค่ะ เอ้ยไม่สิ เก้าเล เก้าเล อันนี้เก้าเล เก้าเลมาได้สองห่อ แล้วก็แปดเลเอามาสองห่อ เพราะว่าเอามาลองเบิ่งนะคะว่า มันจะ มันจะแซ่บบ่จั่งซี้นะคะ แล้วก็ได้น้ำปลามาค่ะ น้ำปลาตับปลาหมึกของบ้านเฮาเนาะ อันนี้อยู่ที่ ขวดละสิบสี่เลค่ะ ขวดละสิบสี่เล แล้วก็ได้แป้งมาค่ะ แป้งอันนี้แป้ง แป้งมันค่ะ อันนี้อยู่ที่เจ็ดเลห้าสิบนะคะ แป้งมัน บ่แม่นของไทยนะคะ ของ ของ แต่ว่ามันเขียนว่าเอราวัณนะคะ แต่ว่าภาษามันเป็นภาษา ภาษาแบบ จีนก็มีภาษาเวียดนามบ่ค่ะ หรืออิหยัง แต่ว่า อาจจะผลิตในไทย แต่ว่าแบบส่งไปขาย ที่ต่างๆมั้งค่ะ อันนี้ก็ของเอราวัณเหมือนกัน ช้างเอราวัณนะคะ อันนี้แป้งข้าวเหนียวนะคะ กู กูติโนสเนี่ยก็คือแป้งข้าวเหนียว ได้มาอย่างละอย่างละแพ็คนะคะ แล้วก็ได้ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียว Golden Lion ของ ของจีน ไม่ใช่สิ ของลาวค่ะ ของประเทศลาว อ่าอันนี้สี่โล สี่โลครึ่งอยู่ที่อ่า ห้าสิบสี่เลค่ะห้าสิบสี่เลนะคะ ห้าสิบสี่ลอนนะคะ แล้วก็ได้มาสองถุงนะคะอันนี้มันจะมีหลายยี่ห้อค่ะแต่ว่ายี่ห้อนี้ ถือว่าราคาใกล้เคียงกับยี่ห้อเก่าที่เราเคยกินยี่ห้อเก่าอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าเลค่ะที่เราเบิ่งมื้อนี้นะ กับ สี่จุดห้า กิโลเหมือนกันนะคะ สี่โลสี่โลครึ่งเหมือนกันนะคะ อันเนี้ยเอามาเอามาให้เบิ่งเพราะว่าเห็นคนถามเยอะค่ะว่า ซื้อข้าวเหนียวต้องไปซื้อไสข้าวเหนียวนี่หายากมากเลยค่ะต้องไปซื้อ ในเมืองหลวงอย่างเดียวเลยที่เฮาของของที่เฮาเห็นนะคะแต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเมืองอื่นๆที่เป็นเมืองใหญ่เหมือนบราชอฟหรือว่า เตกูมูเรสหรือว่า แถวๆ เมืองอื่นๆนะคะบ่ฮู้ว่ามีบ่แต่ว่าถ้าเป็นเมืองหลวงนี่มีแน่นอนนะคะแต่ว่าเคยเห็นเขาเจ้าสั่งแต่ว่ามันแพงแพงมากเลยค่ะ สมมุติว่า เฮาซื้อเฮาไปซื้อที่ร้านนี่ห้าสิบเนี่ยถ้าส่งนี่เกือบร้อยอะค่ะเกือบร้อยเกือบร้อยลอนนะคะ ต่อถุงนะคะต่อถุงคิดว่าต่อถุงนะ ก็เลยแบบพอดีได้เข้าไปเฮ็ดพาสปอร์ตค่ะก็เลยได้ไปซื้อของแบบ บ่ค่อยได้ไปนะคะแบบ โดนๆที่ได้เข้าเมืองหลวงที่เพราะมันไกลนะคะเราก็บ่อยากไปเนาะแต่ว่าข้าวเจ้านะคะได้ทุกที่เลยค่ะข้าวเจ้าของไทยก็มีที่ เอ่อข้าวข้าวเจ้ามะลิหอมข้าวมะลิหอมอะค่ะข้าวหอมมะลิเออข้าวหอมมะลิเนาะมันมีเยอะแยะเลยค่ะข้าวเจ้านะแต่ว่าข้าวเหนียวเนี่ยหายากค่ะเนาะเอามาให้เบิ่งค่ะ แต่ว่าเมืองหลวงอะเยอะแยะมากเลยค่ะถ้าใครถ้าไผที่แบบบ่ได้อยู่ไกลจากเมืองหลวงนะอาจ หากินง่ายค่ะของเอเชียนะคะแต่ว่าของเราก็ นั่นแหละ ก็เห็นมีเริ่มขายขายตามห้างบ้างแล้วแต่มันนิดหน่อยๆอะค่ะแล้วก็ราคามันก็สูงค่ะสูง สูงกว่าที่ที่เราเข้าไปเลือกในเมืองนะคะประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะไปแล้วเด้อเอามาให้เบิ่งรู้สึกตื่นเต้น <laughs> รู้สึกตื่นเต้นเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ่งอันนึง น้องเขา น้องเขาเอาปลาร้ามาให้นะคะ เขาไปในเมืองค่ะน้องเขาเลยเอาปลาร้าให้มาขวดนึง เนี่ยค่ะ อุ้ยลูกอี ลูกอีลวงอยู่ครัวนะคะ เนี่ย ปลาร้าขวดเนี่ยค่ะ ตอนนี้ขนาดนมข้นนมนมข้นก็เริ่มเห็นแล้วเด้อค่ะ ครัวอาจจะรกนิดนึงนะคะนมข้นก็เริ่มเห็นแล้วค่ะเพราะว่า เห็นเขาเอามาขายไหมค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวก็สิไปเนาะเนี่ยค่ะน้องเขาอันเอานี้มาให้นำ ขนุนขนุนที่อยู่ในกระป๋องน่ะไหมค่ะ น้องเขาว่าไปซุปพี่นาฏภาษา ที่ลิ้นนะคะ ที่ลิ้นน้องไปเจอมาที่ลิ้นน้องบอกว่า แล้วก็นมข้นหวานบ้านเฮาได้ไหมค่ะ อ่าน้องเขาเอาให้เฮามาเฮาก็เอาไปให้เขาคือกัน ตอนแรกนึกว่าเขาหายาก ไปเจออยู่ข้าวฟ้านะคะ นมนมข้นหวานเหมือนนมข้นหวานตามะลิบ้านเราอะค่ะ แบบรสชาติแบบเดียวกันเลย แบบแซ่บเหมือนกันเลยอะค่ะ นี่แหละ ก็เลยว่าเอ้าของเอเชียมันเริ่มยิ่งเยอะขึ้นแล้วเนาะเพราะว่าคนเอเชียเยอะเริ่มเยอะขึ้นนะคะ ในโรมาเนียเนาะเนี่ยค่ะบ่เคยเห็นเลยค่ะ เนี่ยเป็นครั้งแรกที่แบบที่เห็นนะคะก็ว่าสิลองซุปเบิงนะคะ บักมี่เนาะค่ะ บักมี่ซุปบักมี่นะคะบอกนี่แหละค่ะ ของเอเชียที่ได้มาเนาะแต่ว่าไอ้ made in France นะคะอายิโนโมโตะ made in France คือทำในประเทศฝรั่งเศสนะคะบ่ได้มานำมาจากไทยนะคะบ่ได้อันทำมาจากญี่ปุ่นหรือว่าไทย made in France เนาะก็นี่แหละค่ะ เอามาให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็ถามว่าราคาสูงบ่สูงสูง สูงกว่าปกตินะสูงกว่าราคาของบ้านเขาเจ้าอะค่ะ หลายๆอย่างหลายๆชิ้นเนาะบ้านเขาเจ้าอาจสิแบบราคาบ่แพงขนาดนี้ ถ้าสมหมายถึงว่าถ้าเทียบคล้ายๆกันนะคะ เพราะว่าของนำเข้ามันสิแพงนะคะ ก็สิขายแพงกว่ากว่าของที่อยู่ในประเทศเขาอยู่แล้วเนาะโอเคค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ